วันนี้นะครับผมมีนะครับเครื่องบันทึกแล้วก็ระบบกล้อง IP Camera นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมมานำเสนอพี่ๆช่างและลูกค้าทุกท่านนะครับผมตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่องบันทึกนะครับผมที่อยู่ในตระกูล HP 9700 Series ของทาง HI-VIEW เราที่เราจำหน่ายอยู่แล้วนะครับผมแต่เรามาด้วยรุ่นใหม่นะครับผมที่เป็นระบบ AI หรือว่าระบบ Face Recognition การจดจำใบหน้านั่นเองนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ HI-VIEW SHOWPOW นะครับผมวันนี้นะครับผมช่างเบลนะครับจากฝ่าย Technician Support ของบริษัท AZ King นะครับผู้นำเข้ากล้องวงจรปิด HI-VIEW นะครับผมวันนี้นะครับผมมีนะครับเครื่องบันทึกแล้วก็ระบบกล้อง IP Camera นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมมานำเสนอพี่ๆช่างและลูกค้าทุกท่านนะครับผมตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่องบันทึกนะครับผมที่อยู่ในตระกูล HP 9700 Series ของทาง HI-VIEW เราที่เราจำหน่ายอยู่แล้วนะครับผมแต่เรามาด้วยรุ่นใหม่นะครับผมที่เป็นระบบ AI หรือว่าระบบ Face Recognition การจดจำใบหน้านั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องบันทึกที่เป็นระบบ AI นะครับก็คือสามารถที่จะตรวจจับใบหน้าบุคคลนะครับที่ผ่านเข้าออกแล้วตัวกล้องตรวจจับนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะส่ง record ตัวนี้นะครับผมมาหาที่ตัวเครื่องบันทึก แล้วก็เราสามารถที่จะเปรียบเทียบใบหน้าแล้วก็ค้นหาด้วยใบหน้าได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมา unbox ดูนะครับผมว่าเรามีเครื่องบันทึกรุ่นไหนแล้วก็กล้องรุ่นไหนนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีเครื่องบันทึกอยู่ 1 รุ่นนั่นก็คือ HP 9700 นะครับ Series -AI นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมาเป็น HP ตระกูล 9716 H2 -AI ก็คือจะเป็น NVR ตระกูล 9700 นะครับผมรองรับกล้องทั้งหมด 16 ตัวนะครับใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ 2 ลูก ลูกละ 10 เทราไบต์นะครับผมสเปคคร่าวๆ แล้วก็ตระกูล NVR ตัวนี้นะผมที่มี AI ลงท้ายนะครับผมจะสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันระบบ AI ร่วมกับกล้องที่เป็น AI ด้วยกันได้ นั่นก็คือฟังก์ชันในการตรวจจับ Face Recognition การตรวจจับใบหน้านะครับผมแล้วก็เก็บ Database ไว้ที่ตัวเครื่องบันทึกนะครับผม ส่วนตัวกล้องนะครับผมตอนนี้เรามาโมเดล 1 โมเดลนะครับผมจะเป็นรุ่น HP 97B Boy 20 PE -AI นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้องนะครับผมระบบ Face Recognition ก็คือเป็นกล้องที่สามารถที่จะตรวจจับใบหน้าได้นะครับผมแล้วก็ทำงานร่วมกับเครื่องบันทึก นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าตัวกล้องนะครับผมข้างในนะครับหน้าตาเป็นยังไงมีพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับตัวเลนส์เป็นแบบไหนอะไรยังไงสเปคคร่าวๆเบื้องต้นนะครับผม ก็นี้ตัวกล่องของตัวกล้องนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้อง IP Camera ที่เป็นระบบ Face Recognition นะครับความละเอียดตัวนี้ของกล้องนะครับอยู่ที่2ล้านพิกเซล นะครับผม นี่คือจะเป็น body ตัวกล้องก็เป็นประมาณนี้ ในกล่องตัวกล้องก็จะมีแถมปุ๊กนะครับน็อตชุดน็อตยึดขานะครับผมมี CD ซอฟต์แวร์ให้ 1 ตัวนะครับ เพจนะครับผมสติกเกอร์ในกรณีที่เอากล้องไปติดกับผนังอะไรอย่างนี้ครับเราก็จะต้องการที่จะเจาะรูยึดกับผนังก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เป็นแบบในการจุดนะครับแล้วก็ใช้สว่านเจาะได้เลยก็ง่ายและสะดวกนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นคู่มือตัวกล้องนะครับ1ใบนะครับผมประมาณนี้ในกล่องตัวกล้อง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยตัวกล้องพระเอกของเรานะครับตัวนี้นะครับ ก็ body นะครับผมตัวนี้เป็น body เหล็กนะครับผมเหล็กแข็งแรงทนทานนะครับผม ใช้งานภายนอกได้รองรับ IP67 นะครับผมกันน้ำกันแดดนะครับผมได้หมดนะครับผม ส่วนมาดูตัวแรกสายของตัวกล้องกันก่อนเลยนะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้สายนะครับผมหนึ่งเลยก็คือ สาย DC in 12 โวลต์นะครับผมตัวนี้ก็คือรองรับการกระแสไฟเข้า 12 โวลต์ 1 แอมป์ได้เลย หรือ ถ้าไม่ใช้ DC 12 โวลต์นะครับตัวกล้องรองรับที่เป็นระบบ PoE 8.2.3 ATAF นะครับผมสามารถใช้ร่วมกับสวิตช์ระบบ PoE ได้เลยนะครับผมจะเป็นสวิตช์ของ HI-VIEW หน้าแดงก็ได้นะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบพอร์ต LAN Data Power ตรงนี้นะครับผมแล้วตรงนี้เราแถมด้วย waterproof connector นะครับผมเป็น connector กันฝุ่นกันน้ำนะครับ ก็อันนี้จะเป็น แถมไปด้วยในกล่องนะครับผมใช้ร่วมกับตัวสายแลนนะครับ ต่อไปจะเป็น CVBS Video Out นะครับในกรณีที่เราติดตั้งกล้องแล้วเราต้องการที่จะปรับมุมกล้องนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับออกแบบมาหาให้เราเนี่ยสามารถที่จะต่อเข้ากับ CCTV Tester ออกเป็น AV นะครับผมแล้วก็ปรับมุมการติดตั้งได้เลย โดยที่ไม่ต้องไป add กล้องเข้ากับเครื่องบันทึกแล้วค่อยมานั่งปรับมุมนะครับผมก็แถมมานะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Jack Audio In นะครับรองรับการเสียบไมค์เข้าไปที่ในตัวกล้องนะครับผมตัวกล้องจะไม่มีไมค์ built-in ในตัวนะครับ ก็เป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับ สามารถที่จะเอาไมค์เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ สายตัวนี้ สาย OSD นะครับมี 4 เส้นนะครับผม แล้วเรามาดูด้านหน้าตัวกล้อง นะครับ ด้านหน้าตัวกล้องนะครับ สังเกตเลย ตัวกล้องระบบ AI ตัว 2 ล้านของเรานะครับผม 97 B Boy 20 PE AI เนี่ยจะไม่มีอินฟราเรดแล้วครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง Starlight กลางคืนให้ภาพเป็นสี กลางวันก็เป็นสีนะครับผมแล้วก็ล้ำกว่านั้นนะผมก็คือกลางคืนเนี่ยภาพเป็นสีในการตรวจจับใบหน้าหรือแสงสว่างในบริเวณรอบๆเนี่ยเรามี LED white light ให้ออกมาเปล่งออกมา 2 ดวง นะครับระยะ 10-20 เมตร ตัวนี้พูดง่ายๆคือหน้างานที่ในพื้นที่ที่สมมุติว่ามืดสนิทติดเส้นทางเข้าออกนะครับทางเข้าออกของบริษัท แล้วเราต้องการที่จะตรวจจับใบหน้าในเวลากลางคืนเนี่ยตัวเนี้ย นะครับจะมี LED เปล่งแสงออกมานะครับช่วยให้ภาพสีในเวลากลางคืนนะครับผมคมชัดแล้วก็จับใบหน้าชัดเจน นะครับผมตัวนี้นะครับ2ดวงระยะ 10-20 เมตร ซึ่งโหมดการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นโหมดที่ปรับเป็น auto ได้ตั้งเป็น schedule เป็นช่วงเวลาในการปิดเปิด LED ได้ หรือจะเป็น manual ปรับตั้งความสว่างเองก็ได้นะครับผมตรงนี้มี 2 ดวงนะครับผมส่วนมาตัวเลนส์นะครับตัวเลนส์ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเลนส์ขนาด 8มิลลิเมตรนะครับผม8มิลลิเมตรก็คือจะเป็นเลนส์ที่ แคบกว่าเลนส์ 3.6 นิดนึงก็คือ เราต้องการให้กล้องตัวนี้นะครับผมติดตั้งในพื้นที่ที่ตรวจจับใบหน้าได้ชัดเจน นะครับผมตรวจจับได้ชัดเจน เช่นทางเข้าออกนะครับผม บริษัทหรือทางเข้าออกโรงงานนะครับหรือทางเข้าออกห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือสามารถที่จะจับใบหน้าได้แม่นยำนะครับผมตรงนี้ ส่วนตัวกล้องนะครับผม ที่ใต้ท้องตัวกล้องนะครับผมเมื่อเราขันน็อต2ตัวนี้ออกมานะครับผมจะเป็นช่องใส่ Memory Card นะครับรองรับ Memory Card นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 128 จิก ก็สามารถที่จะสั่งตัวกล้องได้ในกรณีที่ตรวจจับใบหน้าแล้วให้ snap เป็นวิดีโอเก็บไว้บันทึกที่ในตัว Memory ได้แล้วเราก็สามารถที่จะมาดูย้อนหลังในตัวกล้องได้ดูย้อนหลังในตัวเครื่องบันทึกได้พร้อม ๆ กัน นะครับผมตรงนี้จะเป็นคุณสมบัติของกล้องที่เป็น 97 B Boy 20 PE AI คร่าวๆนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องบันทึกนะครับ กล้องตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะทำงานร่วมกับตัวเครื่องบันทึกที่เป็นโมเดล HP 9716 H2 AI นะครับผมตรงนี้ ซึ่งตัว HP 9716 H2 AI เนี่ยก็จะเป็น NVR ที่เป็นระบบนะครับFace Recognition แล้วก็รองรับระบบ H265 นะครับผมซึ่งแน่นอนคือระบบ H265 เนี่ยจะประหยัดฮาร์ดดิสก์นะครับผมในการบันทึกข้อมูลเนี่ย มากกว่าระบบ H264 เกือบ 30-40% นะครับผมทำงานร่วมกับกล้องที่เป็น H265 ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในตัวกล้องในกล่องกันนะครับผมว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับ เปิดกล่องออกมาก็หนึ่งเลย คือตัวเครื่องบันทึกนะครับ ตัวเครื่องบันทึกเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าตัวเครื่องบันทึกเนี่ยพอร์ตด้านหน้าด้านหลังมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมดูกันให้กระจ่างกันไปเลยอันนี้จะเป็นตัวเครื่องของเรา นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนเดี๋ยวเราก่อนจะไปดูตัวเครื่องนะครับ ในกล่องก็จะเปิดมาก็จะแถมเป็นตัว pin เขียวนะครับผมสำหรับเสียบ Alarm in Alarm out เดี๋ยววันนี้เราไปดูด้วยว่า Alarm in Alarm out เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มี ฐานให้นะครับผมสาย SATA 2 เส้นนะครับ ตัวเครื่องบันทึกเนี่ยรองรับการใส่ฮาร์ดดิสก์เนี่ยอยู่ที่ 10 เทราไบต์ต่อ 1 ช่องนะครับใส่ได้ 2 ช่องก็ 20 เทราไบต์นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นสาย AC 1 เส้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ที่ให้มานะครับเป็น10ขนาด 12 โวลต์ 4 แอมป์นะครับเพียงพอสำหรับฮาร์ดดิสก์2ลูกแน่นอน นะครับผม แล้วจากนั้นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเมาส์นะครับเมาส์1อัน นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นรีโมทให้อีก 1 ตัวนะครับผมในกล่องของเครื่องบันทึกรุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าเครื่องก่อนหน้าเครื่องก็สไตล์เรียบหรูนะครับผม เรียบหรูเลย หน้าเครื่องไม่มีอะไรจะมีไฟสถานะอยู่ 3 ดวง ก็คือ 1 ไฟ power 1 ดวง 2 ไฟเน็ตก็ในกรณีที่เสียบสายแลนทำออนไลน์ก็ไฟเน็ตก็จะติดนะครับผม 3 ก็จะเป็นไฟ record ก็คือไฟแสดงสถานะว่าตัวเครื่องเนี่ยกำลังบันทึกอยู่นะครับผมแล้วก็พอร์ต USB 1 พอร์ตนะครับผมสำหรับใช้ในการเสียบเมาส์เสียบแฟลชไดรฟ์ในการ backup ข้อมูล นะครับผม ด้านข้างนะครับ ตัวเครื่องมีพัดลม 1 ตัวในการระบายความร้อนนะครับจากฮาร์ดดิสก์จากตัว CPU เองอะไรเองนะครับผม 1 ตัวก็ไม่มีความร้อนสะสมนะครับในเวลาทำงานนะครับผม ต่อมาด้านหลังตัวเครื่องนะครับผมเรามาดูกันว่ามีช่องอะไรบ้างนะครับ ช่องแรกเลยคือ DC in 12 โวลต์ 4 แอมป์ที่จากอะแดปเตอร์ที่ในกล่องแถมมานะครับผมก็เสียบได้เลย 2 พอร์ตแลนนะครับตัวนี้พอร์ตแลนนะครับผมเป็นระบบจิกะบิตนะครับ100/1000นะครับผมรองรับจำนวนกล้อง 16 ตัวได้สบายๆนะครับผม bandwidth เยอะนะครับผมต่อไป 3 ก็คือพอร์ต USB พอร์ต USB เครื่องนี้สังเกตนะครับเป็นสีฟ้าตัวนี้จะเป็น USB 3.0 รองรับการถ่ายโอนข้อมูลที่เร็วกว่าระบบ USB 2.0 เดิมนะครับผมตัวนี้เราให้เป็น 3.0 เลย ต่อไปเป็น HDMI output นะครับ HDMI output ของเครื่องรุ่นนี้นะครับผมเป็น HDMI output เนี่ยขนาดไฟล์ภาพที่แสดงสูงสุดเนี่ยออกเป็น 4K นะครับผม 4K เลยก็คือรองรับกล้อง 8 ล้านอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับจะรองรับ กล้องเนี่ยสูงสุด 16 Channel ความละเอียดสูงสุดที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับผมของแต่ละช่อง นะครับแต่ใส่กล้องด้วยความละเอียดน้อยกว่า 8 ล้านก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รูปแบบ BR ไฟล์ก็เป็น H265 25 เฟรมเต็มนะครับผมสเปคแรงเลยนะครับตัวนี้ ต่อมาก็ VGA output นะครับ1พอร์ตก็จะออกพอร์ตเหมือนกับ HDMI นะครับ ความละเอียดตรงนี้อยู่ที่ Full HD นะครับ แล้วก็จะเป็น Audio in out ทั่วไปในการต่อออกไมค์ออกลำโพงอะไรอย่างนี้ แต่เวลาเราต่อไมค์เราก็ต่อที่ตัวกล้องอยู่แล้ว แล้วก็จะบันทึกพร้อมกับที่ตัวเครื่องนะครับผม จากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยคือฟังก์ชันตรงนี้ครับในการประยุกต์ใช้ตัวเครื่องเนี่ยจะมีพอร์ต Alarm in Alarm out นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราให้ Alarm in นะครับผม Alarm in สูงสุดถึง นะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ Alarm in มาถึง 8 พอร์ต นะครับผม Alarm in 8 ตัวนี้เอาไปต่ออะไรได้บ้าง อย่างเช่นต่อ Magnetic Sensor หรือว่าเซนเซอร์ Photo Sensor อะไรต่างๆ อย่างเช่นเราติดกล้องในบริษัทเราแล้วเราอาจจะเป็นประตูหน้าต่าง นะครับ เราอาจจะติด Magnetic Sensor ไว้ที่หน้าต่างตรงนี้ปุ๊บ จากนั้นเมื่อมีการ เซนเซอร์สั่งที่ทำงานปุ๊บให้มาสั่งที่เครื่องบันทึกเนี่ย alert แจ้งเตือนเราก็ได้นะครับผม พอร์ต Alarm Out ตัวนี้นะครับผมเราให้มาถึง 4 พอร์ตก็คือ 4 พอร์ตที่จะไปสั่งอุปกรณ์ภายนอกเพิ่มเติมได้ อย่างเช่น การประยุกต์ใช้ในระบบการตรวจจับใบหน้า แล้วสั่งให้ประตูนะครับระบบ Access Control ทำงานได้ นะครับผมจะถ้าเป็นระบบตัวนี้ปุ๊บแน่นอนคือเรามาสั่งระบบ Access Control เนี่ยเราทำงานระหว่างกล้องตรงนี้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องมามีชุดคีย์การ์ดนะครับเราไม่จำเป็นต้องมามีระบบสแกนนิ้วมือ เพียงแค่เรามีเครื่องบันทึกกับกล้องที่เป็นระบบ AI เราสามารถที่จะมาคุมระบบ Access Control สั่งปิดเปิดประตูได้เลยนะครับผมจุดเด่นของระบบตรงนี้เลยนะครับผม นะครับตรงนี้จะมี Alarm Output 4 พอร์ต นะครับของตัวเครื่อง นะครับจุดเด่นของระบบ AI เนี่ยจริง ๆ แล้วนะครับผม นอกจากที่จะมาสั่งระบบปิดเปิด Access Control ได้เนี่ยเราสามารถที่จะมา ดูย้อนหลังนะครับผมหรือว่าค้นหาด้วยระบบใบหน้าได้ นะครับผม อย่างเช่นเราติดตั้งกล้องที่ทางเข้าออกบริษัทเรา หรือว่าทางเข้าออกห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลอะไรต่างๆนะครับผมแล้วเราต้องการที่จะตรวจจับบุคคลแปลกหน้า หรือบุคคลต่างๆ ที่เดินผ่านเข้าออกในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ใบหน้านะครับจากภายนอกนะครับผ่าน USB Flash Drive หรือว่า ตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับการทำงานผ่านตัวแอปที่ชื่อว่า Super Light Plus นะครับผมเมื่อใช้กับระบบ AI ด้วยกันเนี่ยเราสามารถที่จะค้นหาใบหน้านะครับผ่านตัวแอปได้ นะครับผมเป็นฟังก์ชันที่เด็ดเลยนะครับตรงนี้หรือ เราจะสามารถที่จะ add ใบหน้าเข้าที่ตัวเครื่องเนี่ยผ่านตัวแอปพลิเคชัน Super Light Plus ก็ได้นะครับผมส่วนข้อมูลที่เก็บลงในตัวเครื่องบันทึกไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าจะ backup ออกมาได้ไหมหรือจะสามารถที่จะ Import Export ได้ไหมนะครับตัวเครื่องเนี่ยนะครับรองรับการ Import Export log ไฟล์อะไรต่างๆนะครับหรือว่าข้อมูลระบบฐานข้อมูลใบหน้าตรงนี้เข้าไปเก็บไว้ที่ใน USB Flash Drive แล้วก็สามารถที่จะสำรองข้อมูลตรงนี้ได้ แล้วก็ในกรณีที่อนาคตจะ Import ข้อมูลเหล่านั้นออกมาก็สามารถที่จะเสียบ Flash Drive ตรงนี้แล้วก็ Import ที่เมนูหน้าเครื่องได้เลย นะครับผมตัวเครื่องเนี่ยนะครับรองรับใบหน้าข้อมูลใบหน้านะครับผมสูงสุดถึง 10,000 record ใบหน้านะครับผมก็คือสามารถที่จะ register ใบหน้าเข้าไปในระบบได้สูงสุดถึง 10,000 ใบหน้านะครับผมส่วนการค้นหาใบหน้าทั้งหมดในตัวเครื่องบันทึกในกรณีตัวเครื่องบันทึกไปแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะมีใบหน้าคนแปลกหน้าหรือต่างๆมาค้นหาในตัวเครื่องบันทึกเนี่ยได้สูงสุดถึง 30 วัน นะครับผมก็เพียงพอสำหรับการค้นหาการดูย้อนหลังแน่นอน แล้วก็แน่นอนครับ นอกจากจะดูแบบค้นหาด้วยใบหน้า ก็ยังรองรับการดูแบบ Slide Image เหมือนเดิมได้ด้วยนะครับผมในตระกูล HP 97 ตัวเดิม พูดง่ายๆคือ การติดตั้งนะครับผมเหมือนระบบ IP Camera ทั่วไป แต่เราย่อนะครับระบบตรวจจับใบหน้าให้มาอยู่ระหว่างเครื่องบันทึกกับกล้อง นะครับผมให้มาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหญ่ๆ ระบบตรวจจับใบหน้าใหญ่ๆนะครับผมตรงนี้แค่มีเครื่องบันทึกกับกล้องก็สามารถที่จะใช้งานในระบบ Small Business ได้แล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วคราวหน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเมนูด้านในตัวเครื่องกันนะครับผมว่าจะสามารถตั้งค่า ตรงไหนอะไรยังไงได้บ้าง การแจ้งเตือนใบหน้าการค้นหาด้วยใบหน้าการสั่งแจ้งเตือนผ่านอีเมล แจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับผมการ add ผ่านโทรศัพท์มือถือในคราวหน้ากันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมช่างเบลก็ขอลาพี่ๆช่างทุกคนแล้วก็ลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กล้องวงจรปิดไฮวิว